สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องการวาร์ปนะการวาร์ป โดยเริ่มแรกของทุกเกมเอ้ยไม่ใช่สิเฉพาะเกมนี้นะ Craft of the Queen ถ้าเพื่อนเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ นะครับ อันนี้เป็นพวก quest ไม่ต้องตกใจเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายนะ นี่นะครับเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายคือเซิร์ฟเวอร์ยี่สิบเจ็ดนะ ถ้าเพื่อน เล่นครั้งแรกไม่มีเพื่อนอยากเข้ามาเล่นก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเซิร์ฟยี่สิบเอ็ดก็ถือเป็นเซิร์ฟ ล่าสุด มีราชินีคองแล้วเหรอ ถือเป็นเซิร์ฟล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเล่นเริ่มใหม่แต่ว่าถ้าเพื่อนมีเพื่อน ชวนกันมาเล่นหรือ เพื่อนอยากจะเล่นกับเพื่อนที่นัดกันไว้ที่เซิร์ฟสิบเซิร์ฟเก้าเซิร์ฟอื่นที่ไม่ใช่เซิร์ฟยี่สิบเจ็ดมันก็มีวิธีย้ายนะครับในตอนเริ่มแรกนะครับ คลิปตัวนี้จะมาบอกวิธีการย้ายวาร์ปไปนะครับ เริ่มแรกมาหลังจากเราเป็นอิสระแล้วแล้วก็ หลังจากเป็นอิสระแล้วนะครับก็ให้มาอัพปราสาทนะปราสาท เป็นอิสระนี่คือเขาไม่ได้บังคับ quest ให้เราไปทำตามเนี่ยมันก็จะประมาณนาทีสองนาทีนะ อัพปราสาทนะครับ พอขึ้นปราสาทเวลสองเมื่อไหร่เนี่ย ก็ เดี๋ยวมันจะมีจดหมายนะผมจะไม่ผิด นะครับมาดูกัน จดหมายจะให้ สตูดิโอสงครามสงครามไม่ใช่ของ อันนี้ที่ไป quest เริ่มแรกมี monster มาตีไม่ใช่เดี๋ยวผมขอดูก่อน <laughs> เอ่อ <coughs> มันอยู่ไหนเนาะอยู่อยู่ระบบมั้ง นี่นะครับ ทากะสามนาทีที่แล้ว ไม่รู้ว่าพอหลุด quest หรือว่ายังไงเนี่ยจำไม่ได้นะคิดว่าเวลสองนะเนี่ยมันจะมีย้ายเมืองนะ quest ให้ให้เลยนะครับไม่เราไม่ต้องทำอะไรนะแค่ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะอัพปราสาทขึ้นเวลสองเนี่ยหรือว่าให้มาตอนเริ่มแรกเลยผมไม่แน่ใจ โดยเขาก็มีกำหนดนะครับว่าปราสาทอัปเกรดแล้วนะส่งย้ายมือใหม่นะครับ ให้เป็นรางวัลเพื่อย้าย kingdom อื่นนะครับ อยู่ในตัวแล้วระหว่างเมื่อปราสาทอัพถึงระดับหกแล้วนะครับย้ายเมืองใหม่นี้จะถูกยึดคืนก็คือหายไปนั่นเองนะครับวิธีใช้นะครับคลิกที่โลกปุ่มแผนที่ Kingdom ปัจจุบัน Kingdom รูปโลก เมื่อ Kingdom แล้วระหว่าง หลังจากเข้าร่วม Kingdom ใหม่ปราสาทของท่านจะสุ่มย้ายในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งใน Kingdom นั้นโอเคสรุปก็คือเราไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ มาเดี๋ยวไปย้ายให้ดูเผื่อคนไม่รู้ แต่ว่านะครับ จะต้องสุ่มนะฮะไม่เลือกเลือกที่ลงไม่ได้นะฮะมันสุ่ม วิธีย้าย Kingdom นะครับ หลังจากนี้ละหลังจากเเราได้ quest มาแล้วเราก็จะมีใบวาร์ปนะครับเข้ามาให้นี่นะ แต่เราอย่ากดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปกดที่แผนที่โลกนะครับนี่นะครับใบย้ายมือใหม่นะให้สองใบด้วยนะครับ ระยะเวลาในการใช้นะครับเขามีเวลาให้นะครับ แค่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะยี่สิบสี่ชั่วโมงหายนะผมว่านะครับ บางทีผมนึกว่าเขาจะอยู่ถึงปราสาทเลเวลห้านี่ถ้าอยู่ก็แล้วแต่บางคนบางคนเล่น สองสาม วันนะก็ยังอยู่ ตอนนี้เขาให้มาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบใช้นะครับ ต้องรีบใช้ สามารถย้ายได้สองครั้งอ่ะมาดูกัน ออกไปที่นอกโลกนะครับ นอกโลกหรือว่าที่แผนที่ แล้วก็กดที่แผนที่นะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ มุมซ้ายล่างกดเข้าไป จะเห็นว่านี่เป็น Kingdom ของเราข้างบนนะครับ Kingdom ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็มีพระราชินีแล้วด้วยนะไอ้นี่มันยึด Kingdom อะไร แล้วก็นี่คือเมืองของเรา คราวนี้เราจะไป Kingdom อื่นนะครับ Kingdom อื่นแล้วเราไม่กดพวกนี้นะ พวกนี้ก็ไป Kingdom ที่ติดกันนะฮะมันไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าเราต้องการไป Kingdom อื่นเลยให้กดลูกโลกนี่นะครับ ลูกโลก มันจะมี Kingdom อื่นเห็นไหมครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะไป Kingdom ที่สิบสามนะครับ เพราะว่าเลขเป็นเลขที่ฝรั่งเขาไม่ชอบมันอันตรายนะ อยู่ไหนวะเขาว่าเป็นเรื่องของปีศาจสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่เอาจีนครองไม่เอาไม่เข้า เกลียดจีน ขอเศร้าสหรัฐสิบสองพออ่ะสมมติว่าเรามานะครับในพื้นที่ สมมติว่าเรานัดเพื่อนไว้ในที่ Kingdom สิบสองนะครับ ขั้นตอนของการวางเขาบอกให้กดพื้นที่ว่างนะฮะแล้วมันสุ่มนะมันสุ่ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะลองนะฮะลองย้ายให้ดูนะครับ อันนี้เราอยู่นะ Kingdom สิบสองนะครับ ผมจะมาที่มุมจริงเลือกที่ไหนก็ได้นะอ่ะละสมมติว่าตรงนี้แล้วกันนะครับ กดนะครับ นี่นะครับ ย้ายเมืองนะฮะย้ายเมืองมือใหม่ ให้เลือกย้ายเมืองมือใหม่นะครับ กดนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีนะ แจ้งเตือนสำหรับการย้ายเมืองนะครับ ระดับปราสาทของคุณต้องไม่เกินเลเวลห้าก็คือเลเวลห้าได้นะครับ แล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือใบย้ายเนี่ยที่เขาให้มาจาก quest นะครับเขาให้มาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต้องย้ายก่อนไม่งั้นหมดนะครับ ถึงย้ายเมืองมือใหม่ในอาณาจักรนี้หนึ่งคุณต้องการอาณาจักรนี้เป็นประจำตำแหน่งเสร็จแล้วคุณก็กดย้ายเมืองมือใหม่ คุณต้องการลาออกจากพันธมิตรก่อนนะครับ อ๋อ ถ้าคุณมีพันธมิตรคุณต้องลาออกจากพันธมิตรก่อนนะครับถึงจะย้ายไปที่อื่นได้ ถึงจะย้าย kingdom ได้นะครับ เมื่อย้ายไปในอาณาจักรอื่น ทรัพยากรที่ไม่ปลอดภัยทั้งหมดส่วนที่เกินขีดจำกัดจะถูกหักไป โอเคนะครับ ก็ในโกดังพวกนี้มันก็จะมีทรัพยากรที่กำหนดนะ เราไม่กล่าวถึงนะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคนที่เริ่มเล่นเนี่ยมันไม่เกินอยู่แล้วล่ะนะครับ เราจะกดย้ายนะครับ ยืนยันนะครับ ก็อะไรเตือนเข้าร่วม Kingdom นี้หรือไม่เข้าร่วมพิกัดให้ท่าน จะสุ่มพิกัดให้ท่านนะนี่นะสุ่มนะ เพราะฉะนั้นคุณลงตรงไหนก็ได้นะ ผมก็แหมมันเลือกทำไมก็ไม่รู้อ่ะยืนยัน ปิ๊งปอง นะครับอ่ะผมปิดทำนองเสียงเพลงไปนะต้องขออภัยด้วยนี่นะครับย้าย Kingdom มาแล้วนะ อ่ะมาดูกันอยู่ไหน นี่นะครับ Kingdom สิบสองนะครับเมืองอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะสุ่มเมื่อกี้ผมไล่มาแถวนี้นะสุ่มมานะครับนี่นะ คราวนี้เราเหลือ เหลือย้ายอีกหนึ่งใบนะถ้าเราจะย้ายก็ย้ายได้นะครับนี่นะ Kingdom นี่นะครับเหลือเหลือใบเดียวแล้วหมดแล้วนะ นะครับนี่คือวิธีการย้ายนะครับคราวนี้ เอ่อถ้ามีพันธมิตรเนี่ยมันจะสมมุติว่าถ้าเพื่อนอ้าวมาเอาไว้สมมุติว่าถ้าเพื่อน มีพันธมิตรทันทีเมื่อไหร่นะครับ เอ่อ quest เขาจะให้มาเหมือนกันจะให้มาเป็นอย่างเงี้ย จะให้มาเป็นเอ่อ จดหมายระบบให้ใบย้ายไปใกล้ ไปใกล้ๆพันธมิตรนะครับให้ใบย้ายไปใกล้ๆพันธมิตรทันทีนะครับวิธีมันก็จำเป็นที่ต้องกดนะ วิธีนี้ไม่ไม่ใช่ว่าไปกดที่พันธมิตรแล้วกดอย่างนี้นะมันไม่ใช่นะต้องไปกดที่ของ นะครับวิธีย้ายพันธมิตรนะกดที่ของแล้วกดย้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะเข้าไปย้ายให้ดูได้ไหมนะเดี๋ยวผมมีใบพันธมิตรเหลืออยู่ใบหนึ่งจากอ่า ไอ ดี เก่านะครับ เอาละครับผมได้ย้ายมาเมืองหลักของผมแล้วนะที่ผมเล่นเอาไว้ทดสอบนะครับเดี๋ยวก็คงจะเลิกเล่นไปไม่เกินเดือนนะผมก็ได้บอกกับหัวหน้าพันธมิตรไว้แล้วตั้งแต่ตอนเข้านะ ว่าเราจะไม่เล่นนานนะครับเข้ามาแค่ลองระบบนะนี่คือเมืองหลักนะอ้าวอะไรขึ้นมานี่คือเมืองหลักของผมนะครับแล้วก็ผมได้ย้ายมาใกล้พันธมิตรแล้วการย้ายมาใกล้พันธมิตรมันจะย้ายมาใกล้ที่สุดถ้ามีเมืองขวางขวางในระหว่างใกล้กับหัวหน้าพันธมิตรซึ่งหัวหน้าพันธมิตรตอนนี้เมื่อตอนนั้นนะเมื่อตอนนั้นเมื่อตอนนั้นเขาอยู่นี่เขาอยู่ตรงนี้ นะแล้วเมืองช่องมันว่างตรงนี้ผมก็มาลงตรงนี้แต่ตอนนี้เขาย้ายเข้าไปในรัศมีของเขตนะหัวหน้าเขาย้ายเข้าไปในรัศมีของเขตตึก นะตึกพันธมิตรนะ อยู่นี่นี่หัวหน้าพันธมิตรเราอยู่นี่ถ้าเรากดใช้ใบ ย้ายเข้าไปใกล้พันธมิตรเนี่ยซึ่งมันจะให้ฟรีหลังจากเพื่อนเข้าพันธมิตรทันทีมันจะให้ฟรีสองใบนะครับ วิธีใช้เนี่ยไม่ใช่ว่ามาเลือกที่แผนที่อย่างนี้แล้วกดย้ายนะ ไม่ใช่นะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องมาใช้ที่ใบนะซึ่งผมเหลืออยู่ใบหนึ่งเดี๋ยวดูก่อน อืมอยู่อยู่ไหนวะเดี๋ยวว่านี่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  นี่นะครับย้ายสู่พันธมิตรนะครับหลังจากเพื่อนเข้าพันธมิตรแล้วเนี่ยมันให้มาสองใบนะพอเข้าพันปุ๊บ มันให้มาเลยนะในจดหมายนั้นเพราะฉะนั้นไปดูนะครับวิธีใช้ก็คือต้องกดที่ใบนี้นะครับ ต้องอ่านให้ดีนะใบย้ายพันธมิตรนะไม่ใช่ใบสุ่มอะไรนะกดนะฮะ นี่นะครับเขาจะย้ายท่านหลอดนะยืนยันนะมันจะสุ่มมาเลือกแผนที่ให้นี่นะครับ ถ้าเราสุ่มมาเลือกแล้วเนี่ย นี่มันใกล้พันธมิตร รู้สึกว่าหัวหน้าเขาอยู่ทางขวานะขวาขึ้นไปเนี่ย นี่นะครับถ้าเราตกลงถ้าเราตกลงแล้วกดเลยนะ มันก็อยู่ในพื้นที่นี้เลยอาจจะขยับเมืองได้นิดหน่อยป่ะขยับไม่ได้เลยนะมันจะแบบว่าล็อกนะครับ ล็อกเลยนะ ไม่เอา นี่นะหัวหน้าอยู่ไหนหัวหน้า หาหัวหน้าก่อน อ๋อหัวหน้าอยู่นี่นะนี่นี่หัวหน้าพันธมิตร นะครับมันจะพามาพื้นที่ว่างที่ใกล้กับหัวหน้าที่สุดที่ลงได้นะ บางทีมันก็สุ่มนะบางทีมันก็ไม่อยู่ใกล้เกินไปนะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจระบบนะแต่ว่ามันจะพามาในในกลุ่มพันธมิตรซึ่งใกล้มากที่สุดนะเท่าที่มันจะใกล้ได้หรือยังไงเนี่ยนะ นะครับนี่นะนี่กลุ่มพันธมิตรนะธงไทยทั้งนั้นเลย ผมเล่นไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนที่ ข้อความใต้คลิปของผมแล้วบอกว่าอยากจะเข้ามาเล่นด้วยอยากจะเข้ามาอยู่ในแคนด้วยเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมเล่นไม่นานแล้วผมก็เลิกเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่พาใครมาเล่นด้วยนะ เพื่อป้องกันปัญหาว่าจะไม่ได้ทิ้งกันอะไรอย่างนี้นะครับไม่เอานะไม่เอา เพราะฉะนั้นถ้าเล่นก็ชอบก็มาเล่นเอาเองนะครับ ผมไม่ชอบที่จะสนิทสนมกับเพื่อนจนมากเกินไปเพราะว่าเวลาเราเลิก แล้วมันก็ลำบากใจนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมไม่ชอบสถานการณ์ลำบากใจผมก็เลยไม่ ไม่รับนะครับไม่รับเพื่อนอย่างที่เล่น The World of the Ring เอ้ยไม่ใช่สิ The World of the Ring มาจากไหน The Lord เออไม่ใช่สิ The World of Magic <laughs> แหม The Lord of the Ring The World of Magic อะไรนะ ก็ มีเพื่อนหลายคนซิปมาอยากขอเข้าพันนะซึ่งในพันธมิตรณตอนนี้นะผมเล่นอยู่คนเดียวถ้าแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับมีเพื่อนหลายคนถามพี่ไม่ได้เล่นแล้วเหรอต้องขออภัยด้วยนะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ว่าไม่ขาย ไอ ดี นะครับ <laughs> ไม่ต้องมาซิปมามาขอนะส่วนคนที่เล่นอยู่ก็มีนะคนไทยนะครับ เอาล่ะเราขอเกมนี้นะก็จบนะครับสำหรับวาร์ปนะวาร์ปวาร์ปมือใหม่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าตามที่กำหนดในตอนแรกที่กล่าวไว้นะครับ ส่วนวาร์ปพันธมิตรเพื่อนจะต้องมีพันธมิตรก่อนถึงจะได้นะครับได้ฟรีเลยนะไม่ต้องห่วงนะแต่ว่าวาร์ปมือใหม่มีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเพื่อนจะใช้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราอย่าเพิ่งไปกดดูจดหมายนะ ถ้ากดดูจดหมายปุ๊บมันใช้นะคือของมันจะเข้าตัวนะถ้ายังไม่กดดูจดหมายเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะยังไม่ได้กดดูจดหมายเนี่ย ใบวาร์ปยังไม่มานะเนี่ยเวลามีจดหมายมาเงี้ย ถ้าเรายังไม่กดดูนะผมคิดว่าใบวาร์ปยังไม่มาเนี่ยเราไม่กดเข้าไปดูนะมันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ต้องดูก่อนแล้วลองดูที่ที่กระเป๋าก่อนก่อนที่จะกดดูจดหมายก็ดูที่กระเป๋าก่อนว่ามีใบวาร์ปมายังนะถ้ายังไม่มีก็แสดงว่าเราต้องไปกดดูจดหมายนะครับ เอาละคลิปตัวนี้ก็ไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับจะนำเสนอเป็นเฉพาะทางเรื่องการวาร์ปนะครับการวาร์ป อ่าส่วนวาร์ปสุ่มนี่มันก็จะสุ่มใน Kingdom นะวาร์ปสุ่มอย่างที่ผมมีเนี่ยวาร์ปสุ่มนะครับ นี่นะ ถ้ากด ใช้อันนี้อันนี้มันจะวาร์ปสุ่มเลยนะวาร์ปเลยนะครับมันไม่ถามนะมันไม่เหมือนใบนี้นะใบนี้จะไปอยู่ใกล้ๆพันธมิตรแล้วถามแต่ถ้าวาร์ปสุ่มเนี่ยมันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปใช้ใบนี้นะ ส่วนวาร์ปอีกอันนึงคือราคา สองพัน เพชรไอ้ สองพัน ทองนี่ก็ซื้อได้หรือว่าจะใช้แต้มพันธมิตรนี่นะครับ ใช้แต้มพันธมิตร สี่แสน แต้มเอ่ออยู่ในร้านค้าพันธมิตร อ่ะผิด อืมร้านค้าพันธมิตรสี่แสนแต้มนะสี่แสนแต้มวาร์ปเขาเรียกวาร์ปใบวาร์ปอยู่ไหน นี่นะครับใบวาร์ปราคาสี่แสน สี่แสนความช่วยเหลือนี่นะสามารถย้ายได้ระดับสูงก็คือย้ายได้ทุกที่ในใน kingdom เรานะครับใน kingdom เราซึ่งการได้แต้มพันธมิตรก็คือการช่วยพันธมิตรนะครับ ช่วยบริจาคนี่นะครับ เนี่ยนะเวลาเขามีอะไรให้บริจาคแล้วก็บริจาคไปนะครับ เนี่ยเป็นข้าวนะแล้วก็จากบริจาคมันก็จะได้แต้มนะได้แต้ม นะ ก็ช่วยบริจาคนะครับ แต้มนี้ใช้ได้นะใช้ซื้ออะไรหลายๆอย่างได้เอามาใช้นะครับโอเค คลิปนี้สั้นๆนะครับอย่าลืมนะครับวิธีวาร์ป ขอบคุณมากครับ